สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ วิชาความรู้เบื้องต้นธุรกิจโรงแรมทุกคนนะคะ ของสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล วิชาโทการโรงแรมนะคะ ก็เมื่อวันอังคารที่ 20 เนอะถ้าครูจำไม่ผิดแต่ครูปฏิทินก่อนใช่วันอังคารที่ 20 เรามีนัดกันว่า ในวันนั้นเราเกิดพายุฝนเข้า แล้วนักศึกษาที่เรียนผ่านทาง GoogleMeet ก็สัญญาณขาดหายกันไปเนอะแล้วครูก็สัญญาว่าโอเคไม่เป็นไร ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ในห้องวันนั้น เดี๋ยวครูจะอัดวิดีโอเอาไว้ให้นักศึกษานะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนอะมาค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับ ความเป็นมาอุตสาหกรรมโรงแรมประเทศไทย วันนั้นที่เราจะเริ่มพอเราจะเริ่มเรียนใน part นี้ปรากฏว่าก็นะคะฝนฟ้าคะนองพายุเข้านะ ยิ่งกว่าอังกอร์อีก เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะคะสำหรับสมัยกรุงศรีอยุธยาครูเริ่มอย่างนี้เลยนะครูเริ่มตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเพราะอะไร เพราะมันมีหลักฐานในจดหมายเหตุของลารูแบร์เป็นราชทูตฝรั่งเศสเนี่ยได้เข้ามากรุงศรีอยุธยาในช่วงปีพศในช่วงปีพุทธศักราช 2229 ก็ได้มีบันทึกไว้ว่าคนกรุงศรีอยุธยานะตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีการต้อนรับขับสู้มีการหาที่พักให้กับชาวต่างชาติชาวต่างประเทศในตอนนั้นก็ถือว่าที่จริงแล้วเรื่องของการโรงแรมมันก็เกิดขึ้นเนาะ ตั้งแต่สมัยยุคของกรุงศรีอยุธยาแล้วล่ะแต่อาจจะไม่ใช่โรงแรมแบบที่เราเข้าใจในยุคปัจจุบันก็ถือว่ามีการต้อนรับขับสู้และหาที่พัก ให้กับชาวต่างชาติณยุคนั้นนะคะทีนี้ไอ้คำว่าโรงแรมมันเกิดขึ้นจริงๆในช่วงสมัยไหนทีนี้ในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยเริ่ม มีเขาเรียกว่าท่านขุนนางหรือราชคณะทูตต่างๆก็ได้เริ่มไปดูงานได้รับโอกาสได้ไปดูงานต่างประเทศและก็ได้ไปเห็นบ้านเมืองชาวตะวันตกว่า เขามีวัฒนธรรมการเป็นอยู่ยังไงเขามีอะไรใหม่ๆที่ประเทศไทยของเรานะตอนนั้นไม่มีทีนี้ก็นำมาทูลเกล้านะคะบอกว่าบ้าน มาทูลเกล้าบอกว่าบ้านเมืองเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ทีนี้รัชกาลที่4ท่านก็เลยทรงโปรดให้สร้างที่พักต่างอากาศนะนักศึกษาไฮไลท์ไว้ตรงนี้นะคะคำว่าที่พักต่างอากาศนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะไฮไลท์ไว้ให้ ที่พักต่างอากาศนี่คือที่พักแรกที่เกิดขึ้น ในสมัยรัชกาลที่4นะคะ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตำบลอ่างหินจังหวัดชลบุรีนั่นเอง ต่อมาค่ะมาดูกันในสมัยรัชกาลที่5เกิดอะไรขึ้นในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยเกิดชาวต่างชาติได้เข้ามาทำธุรกิจเริ่มเข้ามาสร้างโรงแรมในประเทศไทยเป็นชาวต่างประเทศ2ท่านชื่อว่าคุณจักและก็คุณชาร์จนะคะโรงแรมที่เข้ามาสร้างโดย คนต่างประเทศที่ไม่ใช่คนไทยโดยกำเนิดเนี่ยนะคะ ก็คือโรงแรมมีชื่อว่าโรงแรมโอเรียนเต็ลนะคะโอเรียนเต็ลขึ้น และก็ถือว่าโรงแรม เนี้ยถือว่าทันสมัยที่สุดเลย ในช่วงยุคนั้นนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูในสมัยรัชกาลที่ 6 เกิดอะไรขึ้น อันนี้ไฮไลท์สำคัญเลย ตอนที่เราสอนกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครูบอกว่าครูมีตัวละครลับให้2ท่าน ท่านแรกครูได้บอกไปแล้วใครนะยังจำกันได้หรือเปล่า ลองไปทบทวนบทเรียนดูใน PowerPoint ที่ครูส่งไปให้ทางไลน์นะคะว่าบิดาแห่งการโรงแรมคือใครนะ และทีนี้แหละตรงนี้ไฮไลท์สำคัญคือบิดาแห่งการโรงแรมไทยคือใคร ชื่อนี้นักศึกษาขีดเส้นใต้ไว้ 38,353 เส้นเลยว่า ผู้ที่ก่อกำเนิดโรงแรม ไทยคนแรกนะคะ ผู้ที่เป็นแรงผลักดันคนแรกเลยก็คือนี่เลยค่ะขออนุญาตอันนี้กลับไป สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนกำแพงเพชรอัครโยธิน หรือ ชื่อของท่านถ้านักศึกษาจะเขียนตอบครูในข้อสอบนะ จะเขียนบอกว่าพระองค์เจ้าบุรฉัตรชยากรก็ได้ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 7 เกิดอะไรขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 7 นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าบูรฉัตรชยากรเนี่ยท่านก็ทรงมี ความคิดเริ่มมี ไอเดียว่าเอ๊ะท่านอยากจะ ทำโรงแรมอยู่ที่นี่เลยค่ะวังพญาไทท่านก็ได้ ขึ้นทูล ขอคำแนะนำกับทางรัชกาลที่ 6 นะคะแต่ตอนนั้นเหมือนท่านพระองค์ท่านจะทรงไม่ได้พระอนุญาตให้ทำแต่มันได้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 7 ค่ะก็วังพญาไทได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นโฮเทลวังพญาไทเกิดขึ้นจากการที่ตรงนี้เลยเห็นไหมรายละเอียดบอกแล้วนะคะก็ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 สร้างโรงแรมแต่ก็นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกคือพระองค์ท่านก็ทรงไม่เห็นด้วยก็ได้มาเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 7 แทนนะคะฉะนั้นเนี่ยก็นี่ค่ะโรงแรมวังพญาไทตรงนี้นะ ถือว่าเป็นโรงแรมอะไรเอ่ย The Lux แห่งแรกของเมืองไทยด้วยนะ ตรงนี้อ่ะครูไฮไลท์ไว้ให้ โอเค ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 8 อันนี้ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วถ้าใครไปทางสนามหลวงก็คือในสมัยรัชกาลที่ 8 เกิดโรงแรมที่ชื่อว่าโรงแรมรัตนโกสินทร์ขึ้นค่ะและมีโรงแรมหนึ่งชื่อโรงแรมสุริยานนท์แต่อันนี้ครูขอไม่กล่าวถึงละกันครูขอเอาอะไรที่นักศึกษาน่าจะทราบอยู่แล้วแล้วก็เอามาเป็น ไฮไลท์ของแต่ในช่วงรัชสมัยให้นักศึกษาได้จำไว้นะคะ มาดูกันทีนี้ในสมัยรัชกาลที่ 8 ก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกก็คือโรงแรมรัตนโกสินทร์เกิดขึ้นนะส่วนรายละเอียดอะไรยังไงนักศึกษาไปอ่านดูข้างในเพราะอย่างที่บอกเราแค่เรียน พื้นๆเอาไว้ให้เรารู้เฉยๆต่อมาสมัยรัชกาลที่ 9 ค่ะ อันนี้สำคัญเลย สมัยรัชกาลที่ 9 ทุกคนจะเห็น และรุ่นพี่ของเราที่จบจากสาขาการโรงแรมไปหลายคนก็ทำงานอยู่ที่นี่ ทั้งทำครัว ทำ front ทำหลากหลายมากนะคะ ก็คือโรงแรมเอราวัณ แต่ตอนนี้รู้สึกเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็น Grand Hyatt แล้วมั้งนะคะ ก็ในสมัยรัชกาลที่9 ก็เกิดโรงแรมนี้ขึ้นนะคะ ทีนี้วันนั้นเราทบทวนกันว่า ครูบอกว่าอ่ะเดี๋ยวข้อสอบกลางภาคครูอาจจะถามว่าในแต่ละสมัยในสมัยแต่ละยุคเนี่ย มีอะไรประเด็นสำคัญก็คือโรงแรมต่างๆ ที่ครูไล่เรียงมาทั้งหมดใน PowerPoint นั่นแหละค่ะ อ่ะมาดูต่อทีนี้มาดูตรงนี้นักศึกษาครูอยากให้นักศึกษาจำตรงนี้ไว้สักนิดนึงนะ มันเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติความหมายของคำว่าโรงแรม นักศึกษาดูโรงแรมหมายถึงสถานที่ใช่ไหมคะ ที่พักที่จัดขึ้นตั้งขออภัยค่ะ สถานที่พักที่จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ในทางธุรกิจนะไฮไลท์ไว้อีก 38,000 เส้นตรงนี้ว่า วัตถุประสงค์ในทางธุรกิจเท่านั้นเพื่อให้บริการที่พักชั่วคราวสำหรับคนเดินทาง หรือบุคคลอื่นใดโดยมีค่าตอบแทน หมายความว่าอย่างไร อ่ะ มาดูนะ โรงแรมคือที่พัก ที่วัตถุประสงค์เพื่อใช้ในทางธุรกิจ เพื่ออะไรเพื่อให้บริการที่พักชั่วคราวสำหรับคนเดินทาง หรือบุคคลอื่น ๆ โดยทำไมคะ ต้องมีค่าตอบแทน ค่าตอบแทนในที่นี้ก็คือ money money คือ เงิน นี่ครูต้อง pretend ว่าเหมือนตัวเองสอนอยู่ในห้องมีนักศึกษานั่งฟังอยู่นะคะ ฉะนั้นครูถามอะไรเป็นช่องว่างไว้ก็ตอบครูด้วยนะ ถ้าใครดู YouTube อยู่ตอนนี้อ่ะทีนี้เขาบอกมีไฮไลท์ตรงนี้ออกมาว่า เขากล่าวว่าทั้งนี้ไม่รวมถึงตรงนี้มีข้อยกเว้นค่ะ นั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้ที่จะกล่าวต่อไปนี้ไม่ได้จัดอยู่ในหมวดของโรงแรมคือหนึ่งเลยนะคะนักศึกษาสถานที่พักที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้บริการที่พักชั่วคราว ซึ่งดำเนินการโดยส่วนนี้เลย ราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน ตรงนี้หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ หรือเพื่อการกุศลหรือการศึกษา ทั้งนี้โดยมิใช่เป็นการหาผลกำไรหรือรายได้มาแบ่งปันกัน ธุรกิจมันจะต้องมีเรื่องของค่าตอบแทน มันต้องมีเรื่องของรายได้ มันมีเรื่องของกำไรขาดทุน แต่ถ้าสถานที่ใดก็ตามที่เป็นดำเนินการโดยรัฐ รัฐวิสาหกิจองค์กรมหาชน blah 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 ทั้งหมดที่กล่าวขึ้นมาในพระราชบัญญัตินี้ ต้องมิใช่เป็นการหาผลกำไรหรือรายได้มาแบ่งปันกัน จะไม่ได้ถูกกำหนดไว้ว่านั่นสถานที่นั้นคือโรงแรมนะคะ get นะอ่ะต่อมาข้อที่ 2 สถานที่พักที่จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการที่พักอาศัย โดยคิดค่าบริการเป็นรายเดือนขึ้นไปเท่านั้น อันนี้รู้ไหมคืออะไร นี่ไงจ้าเด็กๆ อะไรลูก accommodation ขออภัยค่ะ เดี๋ยวครูเขียนให้ใหม่ ก็คือพวกอะไรหอพักของหนูนั่นแหละ หอพักต่างๆของพวกหนูหรือถ้าเป็น American word ก็คือ dorm ตามนั้น โอเคนะ เคลียร์จบนะ ถ้าครูออกข้อสอบว่าพระราชบัญญัติความหมายของโรงแรมคืออะไร ก็นะไปเรียบเรียงคำพูดตัวเองดี หรือใครจะท่องจำก็ได้แล้วไปเขียนตอบนะ มันก็จะไม่ไกลไปจากนี้กับการตอบคำถาม ใครมาโดดมากกว่านี้ครูก็ อาจจะไม่พิจารณานะคะ ขอให้มันอยู่ในแนวนี้ว่าโรงแรมคืออะไร โรงแรมคือสถานที่ที่จัดตั้งขึ้น โดยวัตถุประสงค์เพื่อทางธุรกิจ เป็นบริการที่พักชั่วคราวสำหรับคนเดินทางหรือบุคคลอื่นๆทั่วไป โดยต้องมีค่าตอบแทน แค่นั้นพอ โอเคนะ คุณไปหาวิธีจำของพวกคุณกันเอง ทีนี้ วันนั้น สุดท้ายแล้วที่เราจะคุยกันนั่นก็คือ เรื่องของความหมายครูให้ความหมายไปแล้วว่า hotel มันมีรากศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศสคำว่าอะไร blah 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 ทีนี้มาดูต่อว่านอกจากคำว่า hotel แล้วมันมีคำอื่นอีกไหมความหมายที่นักศึกษาจะต้องทราบนะคะคำแรกเลย hostel คำนี้มันมาจากคำว่า host หมายถึงเจ้าของบ้านหรือเจ้าภาพ มีอะไรอีกมี hostler หมายถึงเจ้าของโรงแรมหรือผู้ประกอบการโรงแรมจำนะ ต่อมาคำนี้ไฮไลท์ไว้ ใครที่คิดว่าเรียนจบปริญญาตรีแล้วอยากจะไปศึกษาต่อด้านการโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะ เผื่อใครจับพลัดจับผลูมีโอกาสดีๆ ได้ทุนไปเรียนต่อก็ดูไว้ว่า hospitality อันนี้หมายถึงวิชาการโรงแรม ถ้านักศึกษาไปหาคอร์สที่เป็นอินเตอร์หรือชื่อคอร์สภาษาอังกฤษ เขาจะใช้คำว่า hospitality management ก็คือการจัดการโรงแรมหรือ hospitality อะไรก็ตามแต่อันนั้นคือวิชาการโรงแรมนะคะ และไอ้คำว่า hospitality นี้มันสามารถแตกออกมาอีกความหมายหนึ่งในภาษาไทยที่เขาบัญญัติศัพท์ไว้ก็คือแปลว่าการต้อนรับ อันนี้ ต่อมาสุดท้าย hospitality industry เด็กอิงต้องรู้ เด็กเรียนอิงต้องรู้อยู่แล้ว อย่าให้ครูอธิบายเยอะนะจ๊ะ อ่ะ hospitality industry ก็คืออุตสาหกรรมการบริการนั่นเอง อ่ะ ก็พูดมาคร่าวๆทั้งหมดก็ประมาณนี้นะ วันที่เราสัญญาณขาดหายไป ยังไงก็ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับนักศึกษาที่ดู GoogleMeet วันนั้น แล้วสัญญาณมันหายไปนะคะ ก็เอาสไลด์ครูที่ครูส่งให้นั่นแหละไปอ่านทบทวนไว้สำหรับ week แรกสำหรับความประวัติความเป็นมาของการโรงแรม วันนี้ครูโมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ